วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้วราพรก็จะมาผัดปลาหมึก เหมือนเดิมค่ะทุกคน ก็เตรียมปลาหมึกกวย ใส่พริกหยวกแครอท ก็ซอสเครื่องปรุงก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปไปเฮ็ดผัดปลาหมึกกันจ้าพี่น้องค่ะ เอามาเริ่มกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ วราพรใช้น้ำมันโอลีฟนะทุกคน วันนี้ พอน้ำมันร้อนเราก็เอาพริก กระเทียมลงไปผัด ให้หอม หลังจากนั้นก็ใส่ปลาหมึกลงไปค่ะ เอาปลาหมึกลงไปผัดให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็เติมเครื่องปรุงลงไป ผัดให้ปลาหมึกเข้ากับเครื่องปรุง เสร็จแล้วก็ เติมผักลงไป ผัดต่อค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ ให้เดือดสัก หนึ่งนาทีให้ผักสุก นี้เราก็มาเปิดดูกันค่ะทุกคน ก็เป็นนั้นว่า สุกแล้วค่ะ
วราพร ซิมรสเบิ่งแล้วค่ะทุกคนค่ะ รสชาติโอเค ตามที่เราชอบ เนี่ยค่ะ ก็ ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคน เป็นยังไงจ้าพี่น้องคะผัดปลาหมึกใส่พริกหยวกของวราพร น่ากินบ่จ้า ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดถูก กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วราพรนำเด้อจ้า เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ตักใส่จาน เสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยค่ะทุกคน ค่ะ กับข้าวง่ายๆค่ะทุกคนค่ะ ฝรั่งกินได้คนไทยกินดี บ้านนี้ชอบมาก